สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับที่
ยังไม่มีใครติดโอ่งเลยย่า
30 สิงหาคมนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานนะครับ พอดีเมื่อวานไม่ได้ถ่าย มัวแต่ ทำนะครับ ก็
วันนี้พวกเราจะจับปู
เดินท่อนะครับ เดินท่อบายพาสน้ำจากด้านบนนะครับ ลงไปสู่ สระทางด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ก็สังเกตว่าน้ำลดลงแล้วนะครับ ตรงที่น้องบอสเดินนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นน้ำเขา ไหลข้ามมาตรงนี้นะครับ ที่เราทำ กั้นแนวกั้นไว้นะครับ ก็เมื่อวานก็มาขุดเนี่ย เดินฝังท่อ2 นิ้วนะฮะ บายพาสไปโน่นนะฮะ แต่ไหลทั้งคืนแล้วนะครับ ไหลทั้งคืนแล้ว
หนูปล่อยกับดักไว้ไม่มีใครติดโอ่งเลย
ก็คือน้ำไหลทั้งคืน ก็ลดลงไปอย่างที่เห็นนะครับ ก็ไปตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะต่ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาแก้ไขนิดนึงตรงจุดนะครับที่มันสูง ตรงถนน ก็ไปดูกันนะครับ พี่ต้อมกำลังขุดอยู่ มีแต่รอยวัวนะฮะ วัวของเพื่อนบ้านนี่แหละครับ เข้ามานะฮะ ไปทั่วหมดเลย พอดีรั้วเรายังไม่มีรั้วนะครับ เป็นไงครับ พี่ต้อมครับ เป็นไงครับทำอะไรอยู่ครับ
ขุดดินครับผม
ขุดดิน ก็รู้อยู่ นี่ตัวนี้มันสูงนะครับ ตรงที่ว่าสูงเมื่อวานขุดไปแล้ว แต่ เราทำระดับให้มันต่ำลงอีกนิดนึงนะครับ เพื่อน้ำจะได้ไหลเร็วขึ้นนะครับ มาดูนะครับว่าน้ำไปไหน น้ำก็ตามนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มา ทางสุดท้ายนี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่อีกฝั่งหนึ่ง ครับซึ่งน้ำก็ คือปล่อย กลับมาจากสระด้านล่างเข้ามาคลองไส้ไก่ แล้วก็เราจะเอามาลงสระนี้นะครับ น้ำที่บายพาสมาด้านบนก็ลงมาใส่สระตรงนี้เลยนะครับ จากบนโน้นนะครับ ก็ลงสระนี้ครับ ตอนแรกก็ว่าจะโค้งไปนี่ แล้วก็ออกไปที่นาของเพื่อนบ้านเลย ปรากฏว่ามันระดับมันก็ มันทำให้น้ำตรงนี้ไหลจากตรงนู้น ไหลจากด้านบนนะครับมาช้า ก็เลย ฝังท่อให้เอียงลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มาเติมลงสระนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อย ทำเนี่ยเราจะขุดฝั่งนี้ ขุดออกไปเลยนะครับ ขุดออกไปเลย ขุด เนี่ยคันใหญ่เหมือนกัน ก็จะให้ออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงริมสระ ขุดจากริมสระตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะออกไป นะเพื่อนบ้านข้างเคียงเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนาครับปีนี้ ปรากฏว่ามันก็ไม่มีน้ำนะครับตอนที่ทำ นี่ก็ปล่อยรกร้างว่างเปล่าไว้ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำอยู่เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะครับในขณะที่ น้ำในโคกหนองนาของเราเนี่ย มันเยอะเกินแล้วครับตอนนี้ สิ่งที่เราได้สร้างสิ่งที่เราได้ทำนะครับ ตามแนวทางพระราชดำรินะครับ ตัวนี้ก็ พอดีทำโครงไว้ให้กับแหนแดงนะ เป็นสแลนมุงหลังคานะครับ ให้กับแหนแดง ปรากฏว่าแหนแดงก็เคลียร์ออกไปหมดแล้วนะฮะจะลงชุดใหม่ นะครับ พายุมาก็พังแล้วครับ พังไปแล้วหักไปแล้วครับตรงกลาง ก็เป็นไม้ไผ่เก่า ก็รอแค่ขุดตรงนี้นะครับ รอเพื่อว่าน้ำที่เต็มสระตรงนี้ เขาก็จะ มีที่ระบายออกไปบ้าง ฝนตกแล้วนะ ก็คงแก้ปัญหาเรื่อยๆนะครับ ไปดูทีละจุดนะครับ ยังเหลืออีกหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ ที่จะต้องแก้ ในโคกหนองนานะครับ ท่านที่ วางแผนที่จะทำนะครับ ก็วิเคราะห์พื้นที่ของท่านลองดูนะครับ แล้วก็ วางแผนวางโครงการอะไรไว้ก็ ลงมือทำอย่างถูกวิธีนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ บางอย่าง อาจจะเป็นเทคนิคนะครับ ที่เรานำเสนอ พื้นที่ของท่านนะครับ หลายๆท่านก็ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน บูรณาการไปนะครับ อย่างพื้นที่ของผมเนี่ยผมมีป่าต้นน้ำ ของตัวเองอยู่แล้ว เป็น10 ไร่นะครับ ต้นน้ำเพื่อที่จะเติมเต็ม ในขณะที่ข้างๆเนี่ยข้างเคียงของผมนี่แล้งนะครับ